ให้เสียงบ้างภาษาไทยโดย Nawat Gaming ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ย กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ลาละ นี่ข้าวก็โตหมดแล้วนี่นะ เก็บเกี่ยวดีกว่า แล้วก็ปลูกใหม่ แต่นั้นก็เอาน้ำรด แล้วก็มาเก็บผักกัน งำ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 อืมรสชาติอร่อยดีนี่ เก็บผักต่อ งำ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 อร่อยดี อ้าว น้ำหมดแล้วนี่หว่า อ่าเอาน้ำตักใส่ แล้วก็รดต่อ เออนี่มัน Nether wart ลองทุบดู ข้าวเริ่มโตแล้ว นี่มันอะไรเนี่ย น่าจะอร่อยน่าดูลองกินดีกว่า เฮ้ย อร่อยดู อร่อยมากเลย โอ้โห เย่ ไหนลองเอาไปต้มดูสิ ลองไปต้มเป็นสูตรพิเศษดู จุดไฟ แล้วก็ใช้ ที่ตักคน ลองชิมดู เย่ อร่อยมาก เรามาลองทำอันนี้ดีกว่า Awkward Potion ฮะ อะไรนะ Awkward Potion อย่างนั้นเหรอ อืม ลองดื่มดู ฮะ โอ้ เดี๋ยวฉันจะลองดู เอาที่ปรุงยามา Awkward Potion อืม เราต้องใช้ผงเบส อ่ะ อืม ต้องได้แน่ แล้วก็หาวัสดุที่ใส่ ที่ใช้ทำยาได้ หาไปเรื่อยๆ แครอทไม่ใช่ ข้าวไม่ได้ เรื่อยไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวแมกมาคีมันได้ ได้เป็นยากันไฟ ว้าว เจ๋งดีจ้า Fire resistant กันไฟ ทีนี้เราก็สามารถนอนในไฟได้อย่างสบาย ถ้าแต่ติดไปนิดนึง อ่ะ ยังมีอะไรเผาได้อีกไหม ฮะ นี่เผาได้ เป็น Potion of Leaping กระโดดสูง นี่เรากระโดดสูงจริงไหมเนี่ย ว้าว กระโดดสูงมากเลย เย้ กระโดดสูงมากเลย อืม ขวดแก้วพวกนี้เราก็อย่าทิ้งเอาไปใช้ประโยชน์ต่อ ปรุงยา ปรุงยา อืม วันนี้นี่ นี่เจ้าหมู แม่เจ้าหมูน้อย เดี๋ยวฉันจะพาไปเดินเล่นเอง เดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นเอง What the fuck อะไรเนี่ย ฮะ สีฟ้านี่นายเป็นไรเนี่ย ตื่น เฉินหนูตื่น อ้าวมีอะไรสีแดง อ้าวหมูโดบยา ไม่ อืม ได้เอฟเฟกต์แล้วไงได้เอฟเฟกต์แล้วไงฮ่อ ไม่นะนี่นายทำไมลงไปเนี่ยเฮ้ยอย่ากินข้าวอย่ากินข้าวมันนี่ โอ้ยหมูอย่านะ อย่าฉันเป็นคนเลี้ยงแกมาอ๋อไม่อย่ากินอย่ากินน้องหมู เดี๋ยวฉันตามมันไปเองอุ้ยอย่า ให้พวกเรามาทำอ้าว ไอ้หมูนี่ เปล่า พวกแกว่าไหมเฮ้ยอ่าเอ็งก็มานี่ดิ ต่อยเลย มาพวกเราโดบยาและยาปะทะโดบยา ยาดวนยามันนี่มา ต่อยป้อมป้อม ต่อยเลย แล้วก็โชชา ต่อยมันยา พวกเราก็โดบยา ยายา โดบยาห้าบวกกับโดบยาหนึ่งเป็นไงล่ะ ดันจะทำการปิดชีพมันเอง อ่าคิดว่าจะปิดชีพฉันได้เหรอ โอ้ยไอ้นี่มันหมูพระเจ้า อืม อ่ะ เย้ เราฆ่าหมูได้สำเร็จแล้วแต่ว่าฉัน ไม่นะหมูที่ฉันเลี้ยงมามันได้ตายไปแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรนะเพื่อนเย้ ฉันก็มีฉันก็เสกสัตว์ตัวใหม่ได้ เอาละครับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับหวังว่าจะสนุกกับคลิปนี้นะครับบาย